ไม่ช่วยกันแล้วจะช่วยใครเล่า เออ พอยังพูดถึง500ยัง ยังไม่ถึง
น่าจะยังไม่ถึงหรอกจ้ะ
อ่ะ ยังไม่ถึงก็พอแล้ว เอาแค่นี้แล้วครับ ผมเอาแค่นี้แล้วไม่ต้องทอน สวัสดีครับ ขายอะไรเนี่ย
รองเท้าจ้ะ
รองเท้า มือหนึ่งหรือมือสองครับ
มือหนึ่งจ้ะ
มือหนึ่งเหรอ วันนี้ขายได้ยังจ๊ะ
ยังเลยจ้ะ
ยังเลย
ยังเลยวันเนี้ย
กางเกงตัวละ80 บาท
จ้ะ
ตัวละ80 บาทเหรอ
จ้ะ
วันนี้ยังไม่ได้เลยเหรอ
ยังเลยจ้ะวันเนี้ย
ตัวหนึ่งก็ไม่ได้
ยังจ้ะ
มาจากไหนเนี่ย แล้วคนที่ไหนครับเนี่ย
แต่คนต่างจังหวัดจ้ะ
อ๋อมาจากจังหวัดไหนครับ
สกลจ้ะ
โอ้ทำไมมาไกลแท้
เอามากับไอ พี่น้องเขาไอขายไก่ย่างอยู่ท่าเรือจ้ะ
อ๋อ โอเค อ่ะ ผมอุดหนุนสักสองตัว เอาเนี่ย เอากางเกงเนี่ยให้ผมสองตัว
จ้ะเอาสีอะไรจ๊ะ
ครับ นี่แหละสีอะไรก็ได้หยิบมาเลย
ดูสีชมพูไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ได้แล้ว เอา แบงค์อันนี้ไม่มีเหรอจ๊ะ
แบงค์ย่อยเหรอ
จ้ะ
มีไหม มีไหมนะ เหมือนจะไม่มี งั้นเอามาอีกตัวนึง อีกตัวหนึ่งเป็นเท่าไหร่ อันนี้160 <laughs> 83 24 240 บาท
240
ทอน260
แม่
<laughs> มีทอนเท่าไหร่ มีทอนเท่าไหร่ มีทอนเท่าไหร่อะ ตอนนี้มีทอนเท่าไหร่หรือไม่มีเลย
ไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่มีเลย
จ้ะ
ไม่มีเลยเอารองเท้า รองเท้านี่เบอร์อะไรครับ เนี่ยคู่ใหญ่อะ
เบอร์ 45จ้ะ
เอารองเท้าคู่หนึ่ง อ่ะหยิบมา ผมจะซื้อให้ครบ500 บาทนี่แหละอ่ะ
โอ้ยถ้าไม่ได้ก็ไปแลก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยคนมาต่างจังหวัด ผมกับคนที่นี่แหละ ช่วยกันอ่ะ เอามา
เยอะก็เกรงใจ
ไม่เกรงใจ ช่วยกัน เราช่วยกัน เราคนไทยเราต้องช่วยกัน คนไทยป่ะเรา
คนไทยค่ะ
คนไทยนะ <laughs> กี่บาทแล้ว
คนไทยค่ะ
กี่บาทแล้ว เมื่อกี้240ไอ้น้ำ70 บาทเหรอ
จ้า
230 อันนี้อีก55
จ้า
285ใช่ไหม ใช่
เก่งจ้ะ
ครับ เดี๋ยวใส่รวมก็ได้นะเสียดายถุง อันนี้ใส่รองเท้าก็ได้อะ ไม่ช่วยกันแล้วจะช่วยใครเล่า เออ พอยังจะถึง500ยัง ยังไม่ถึง
น่าจะยังไม่ถึงหรอกจ้ะ
อ่ะ ยังไม่ถึงก็พอแล้ว เอาแค่นี้แล้วครับ ผมเอาแค่นี้แล้วไม่ต้องทอน
ไปแลกร้านค้าก็ได้จ้ะ
ไม่ ไม่แลก ไม่แลกไม่ให้แลก ไม่ให้ทอนด้วย
อ้าว
ใช่อ่ะเอากล้วยไปกินด้วย
เก่งใจ
ไม่ต้องเกรงใจครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ไหวนะ
พอแล้ว ช่วยกัน มาไกลนะผมบ้านอยู่แค่นี้เองผมเห็นหลายวันแล้วทำไมมาขายตรงนี้ผมไม่เคยเห็นไงสงสัย
จ้ะก็อยู่นี่นานแล้วจ้ะแต่ว่าไอ้ช่วงนี้ก็เลยอันนี้
ครับ โอเค ขอให้ขายดีๆนะเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้
ขาย จ้า จ้ะ
สวัสดีครับ สู้ๆนะ
จ้ะ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเอามาแบ่งให้กิน
จ้าขอบคุณค่ะ